สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางมัดรวมห้าลาวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็มีลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ Vip ลาว Vip ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี Vip นะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ ยี่สิบหก เราก็จะมาดูผลของวันที่ ยี่สิบห้า กันก่อนนะคะ อ่าวันที่ ยี่สิบห้า เนาะลาวสตาร์ออก ศูนย์หกห้า นะคะ เด่นที่ห้ามานะคะ อ่าศูนย์มาหลักร้อยเนาะพี่น้องจ๋าเด่นที่ห้ามาวิ่งรูดที่ห้ามา ศูนย์หกห้า แตกสามตัวนะคะ ในตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์หกห้า ศูนย์หกห้า แตกนะคะ แล้วก็ตัวเจาะน้องหวึงมีห้าหกตัวที่เน้นด้วยนะคะ อ่าก็เข้าไปเนาะตัวกลับนะคะ ส่วนล่างหนึ่งสามนะคะหนึ่งสามวันนี้ไม่มีสามนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วน Vip ออกแปดศูนย์หก ศูนย์หกตารางมานะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์หกตารางมานะคะ อ่าเด่นที่ศูนย์ก็มาเนาะแต่ว่าศูนย์หกน้องหวึงคิดว่าศูนย์หกมีในตารางแล้วนะคะศูนย์หก ส่วนล่างสี่แปดนะคะอ่าสี่แปดตารางก็มานะคะ สี่แปดก็เข้าตารางนะคะ ตัวเจาะน้องหวึงไม่มีเนาะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะ ออกหกเจ็ดเจ็ดเด่นที่เจ็ดก็มานะคะ พี่น้องจ๋าส่วนเจ็ดเจ็ดน้องหวึงไม่ได้เอาเนาะเอาเจ็ดหกกับเจ็ดแปดนะคะ อ่าก็หลุดไปนะคะ ล่างสามหกนะคะ หลุดไปนะคะลาวสามัคคี V นะคะ ออกสองเก้าศูนย์ น้องหวึงมีศูนย์เก้านะคะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ ส่วนล่างเจ็ดสองเนาะอ่าเด่นที่เจ็ดมาอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าเจ็ดสองก็ไม่ได้เอาเนาะก็หลุดไปนะคะ ส่วนลาวสตาร์ V ออกสองสองห้านะคะ อ่าน้องหวึงมีห้าสองนะคะ มีห้าสองเข้าที่ตัวกลับนะคะ ล่างสองแปดเนาะอ่าสองแปดก็หลุดไปนะคะ เข้าไปสามคู่นะคะสามคู่สามลาวนะคะ ก็คือ อ่าลาวสตาร์นะคะ เข้าหกอ่าห้าหกตัวกลับเนาะ แล้วก็ลาวสตาลาวสามัคคี V ออกเก้าศูนย์น้องบึงมีศูนย์เก้านะคะลาวสตาร์ V ออกสองห้าน้องบึงมีห้าสองนะคะ เข้าไปที่ตัวกลับสามคู่นะคะ ส่วนตารางเนาะตารางลาวสตาร์แตกสามตัวนะคะลาว Vip เข้าศูนย์หกแล้วก็สี่แปดนะคะ อ่าตารางก็มาสาม สามคู่นะคะพี่พี่น้องจ๋าอ่ายังไงก็มาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบหกกันนะคะ สำหรับแนวทางมัดรวมห้าลาวนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ น้องบึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าก่อนอื่นเรามาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมี ห้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แล้วก็สองนะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะ เด่นที่สี่กับเก้า วิ่งรูดที่สี่นะคะ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่สี่นะคะ อ่า สี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก สี่เก้า นะคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่จับคู่ให้นะคะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ ส่วนเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด นะคะ ชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าชุดกันก็จะมี หกห้า หนึ่งแปด ห้าเก้า ห้าห้า แล้วก็เก้าเก้านะคะสำหรับชุดกันเนาะ อ่ามาดูตัวที่เน้นกันนะคะ สี่สามนะคะ สี่เก้า เก้าสาม เก้าหกนะคะ อ่าแล้วก็ชุดกันเนาะชุดกันก็หนึ่งแปด ห้าเก้านะคะอ่าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่าก่อนออกไปนะคะก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึ่งลงนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ